วันนี้จะมาชวนกินแกงขี้เหล็กค่ะ ความอยากกินแกงขี้เหล็กอ่ะ ดันด้นไปเก็บยันข้างนอกรั้วเลยนะคะเนี่ย ป่าฝั่งนู้นค่ะ ไปเก็บมาแต่ไม่มีดอกนะคะ มีแต่ใบ แล้วก็เอามาต้ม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  แล้วก็บีบไว้ทิ้งไว้ แล้ววันนี้เราอยากกิน เราจะพาไปกินแกงขี้เหล็กโบราณกันค่ะ แกงกะทิอร่อยมาก ขอบอกว่ามันอร่อยจริงๆ นี่ค่ะ ขี้เหล็กไปเด็ดมาจากสวนหลังบ้าน นี่เด็ดได้แต่ต้นเตี้ยๆค่ะ เอาใบ น่าจะแกงได้ถ้วยหนึ่ง ไม่มีดอกนะคะ มีแต่ใบค่ะ เอามาต้มไว้ จะแกงใส่เห็ดค่ะ ใส่เห็ดย่าง เดี๋ยวเราจะตำกระชายใส่พริกแกงซะหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอากะปิย่าง ใส่ไปด้วยสักหน่อยหนึ่ง ตำกับพริกแกง กะทิค่ะ เครื่องปรุง เติมกะทิ หรือว่าใครไม่ชอบมันมากก็เติมน้ำค่ะ เป็นหาน้ำหางกะทิก็ได้ เติมน้ำสักหน่อยค่ะ โอ้ย สีสันน่ารับทานค่ะคุณผู้ชม เราต้องชิมนะจ๊ะ เราต้องชิม ไอ้ แซ่บ ลำแต๊ๆ เจ้า หวานเป็นลม ขมเป็นยา แต่ขอบอกว่ากินข้าวได้เยอะเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กของนกกระจอกอินดี้ เทมากไม่ได้ โอ้โห อร่อยค่ะ รับรองไปหามาแกงกันนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย